สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดหีบอุปกรณ์ 7 ดาวแบบสุ่ม ในแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่อีกเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ID นี้เป็น ID ทางบ้านนะครับ เขาฝากมาให้ผมเปิดเกียร์ 7 ดาวให้นะครับผมก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ID มากเลยนะครับ ที่นำ ID นี้มาให้ผมเปิดเกียร์ให้นะครับ โอเคนะสำหรับ ID นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ID ที่สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามี damage 3ธาตุนะครับบอสจระเข้ไทกะคิงนะครับผมเอลซ่ารี skill บวก damage ธาตุไม้นะครับบราวนักมายากลสุดอัศจรรย์โคนี่อามาเจรสึ combo ตัวหนืดนะครับผม แล้วก็มีซัลลี่อัศวินขาวเป็นตัวกันบินนะครับบราวโยมี่เนี่ยเป็นตัว buff อมตะให้พรรคพวกนะครับผมตัดแร่นะครับ มีโคนี่รถถังนะครับผมหรือว่าโคนี่มัธยมปลายนะครับ เป็นตัวแท้งที่ถึกมากๆด้วยนะครับผมโอเคเนาะส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมทีมแล้วกันนะครับ ก็ เรื่องเกียร์เนี่ยถือว่า ดีพอสมควรเลยครับผมดีเลยแหละนะครับ เพราะว่ามีเกียร์7ดาวเนี่ยประมาณ3 8 9 ประมาณ 9 ชิ้นนะครับผม 1 2 3 4 นะครับ 5 6 7 8 9 นะครับ แถมมีเกียร์คริสต์มาสที่ยังไม่ได้ใช้อีกเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับเกียร์นะครับผม ก็เจ้าของ ID นะครับผมไม่ได้บอกอะไรเลยนะ ก็บอกแค่ว่าเปิดเกียร์ให้หน่อยครับนะครับ ไม่ได้บอกว่าอยากได้เกียร์ชิ้นไหนนะครับ ผมก็จะพยายามเปิดให้ได้เกียร์7ดาวเซตจันทรา หรือไม่ก็เซตคริสต์มาสหรือไม่ก็เซตปีใหม่ครับ ก็3เซตนี้นะครับโคจิก็จะพยายามเปิดให้ได้นะครับผมก็ไม่อยากจะให้เจ้าของ ID เกลือนะ เพราะว่าแพ็คนี้มัน700กว่าบาทนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่แพงเลยทีเดียวนะครับผมใครไม่รักเกมนี้หรือว่าไม่ได้ชอบ ID ตัวเองก็คงจะแบบไม่เติมหนักขนาดนี้เนาะโอเค มาฮะ login 5 ครั้งนะครับผม โคจินะครับจะต้องใช้ดวงเท่าที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับผมจะต้องงัดดวงมาให้หมดเลยนะครับโอเค รอบนี้นะครับผมจะได้อะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมเปิดตอนกลางคืนนะครับ ปกติเนี่ยจะเปิดตอนเช้าเที่ยงเย็นบ่ายนะครับผมเช้าเที่ยงบ่ายเย็นประมาณนี้แต่ว่าคลิปนี้ผมเปิดในตอนกลางคืนนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เกียร์ชิ้นไหนนะครับ โอเคเนาะ2ขอกระดิกสัก7ครั้งนะครับผม3นะครับผม 4นะครับผมก็กระดิกไปเรื่อยๆครับผม 5 ต้องมีสมาธิในการนับด้วยนะครับ 6 นะครับ ปึ๊บปึ๊บ 7 กระโดดตัวเต้นปึ๊บโอเคนะครับผมได้เซตคริสต์มาสนะครับได้หมวกรูดอฟคริสต์มาสนะถือว่าดีอยู่นะครับผมเป็นพลังชีวิตต้าน skill และก็ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับสามารถสลับปรับเปลี่ยนได้นะครับผมจะใช้เป็นรถแร่หรือว่าจะใช้เป็นหลบ skill ก็ได้สำหรับหมวกของรูดอฟหมวกรูดอฟคริสต์มาสนะครับใส่ให้สายพลังได้นะครับผมไอดีนี้ก็มีตัวสายพลังที่ใส่ให้ได้นะพวกโคนี่อามาเทระสึบราวนักมายากลสุดอัศจรรย์นะครับผมแล้วก็โคนี่รถถังนะแต่ว่าโคนี่รถถังเนี่ยน่าจะใช้ไปแล้วนะครับอ่ะ ก็บอสจระเข้ก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้อันนี้ก็ใช้ได้อ่ะใส่ให้อามาเทระสึได้นะตัวนี้นะครับผม ก็ถือว่าไม่เกลือนะไม่เกลือนะครับเฮ้ยมาแปลกว่ะโคจิไม่เกลือหลายคลิปเลยนะแปลกๆนะเนี่ยผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะต้องเกลือว่ะคุณผู้ชมมันแปลกมากเลยที่ผมไม่ได้เซตเร็วหนาดนะครับ มันได้แค่คลิปเดียวเองนะคุณผู้ชมคือคลิปแรกเลยแหละที่ผมเปิดแล้วมันได้ เรดาร์ชเนียมเรโอนาร์ดที่เป็นเกียร์แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแล้วก็คลิปอีกคลิปหนึ่งก็คือเปิดได้ปืนชเนียมเรโอนาร์ด นอกเหนือจากนั้นผมได้นางโง่กับเซตคริสต์มาสหมดเลยนะครับ แปลกมากมันแปลกมากคุณผู้ชมโคจิไม่เกลือได้ยังไงนะครับผมแบบนี้นี่มันไม่ใช่โคจิแล้วนะครับ <laughs> แปลกมากแปลกมากเลยครับโอเคก็พลังชีวิตนะครับผม 444% ต้าน skill 50.4% ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่เนี่ย 30% นะครับผมลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่เนาะนะครับผม โอเคมีเขี้ยวมังกรหรือเปล่านะครับ มีอยู่นะครับผมโอเคอัพให้เลยเดี๋ยวขอดูก่อนเผื่อแบบเจ้าของไอดีเขาเผื่อเกียร์ เผื่อเขี้ยวไว้อัพเกียร์อื่นๆนะครับโอเคไม่มีมาครับผมอัพให้เลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้อัพก็ค่อยไปคุยหลังไมค์เอาเดี๋ยวไปขอโทษขอโพยทีหลังเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็ option เนี่ย หลบ skill ก่อนก็ได้นะหรือว่าจะเป็นลดแร่น่าจะดีกว่า พลังชีวิตเหรอไม่เอาดีกว่าครับ ตายแล้วคัมภีร์เหลือน้อยแล้วนะครับผม ก็ ผมจะพยายามรีให้ได้นะโอ้โหหลบหลีกนะครับ พลังชีวิตอีกแล้วเหรอ คุณผู้ชมตายแล้วมีโดนกับอันนี้นะครับหรือว่าโดนผมหมดแล้ววะเนี่ย รี option ไม่ดีเลยอ่ะขออภัยทางบ้านด้วยนะครับที่รีได้แล้วนะครับหลบ skill นึกว่าจะตายซะแล้วผมเนี่ยนะครับ โอเคโคนี่อามาเลยครับถอดไปเลยนะครับผมแล้วก็ใส่เกียร์นี้ให้เลยนะครับ ก็จะมีหลบ skill ประมาณ74นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับถือว่าเยอะอยู่นะครับ ระยะเวลา Jackson Ranger ใหม่เนี่ยก็เป็นทั้งหมด โอ้ถือว่าลดไปเยอะพอสมควรอยู่นะ เหลือประมาณ 7.7 วิครับผม เหลือประมาณ 7.7 วินะ แล้วก็ตั้ง skill เกิน100นะครับผม หลบ skill 74 ใช้ skill ประมาณ 95 นะครับ และลดไปแค่ 389 เอง ไม่เป็นไรครับ คนที่ยังมาจะรู้สึกก็ น่าจะเป็นตัวที่ถึกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละครับผม โอเคนะฮะ นี่ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเล่น PVP กันดีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ อยากจะให้ผมเนี่ยเปิดแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่ หรือว่าแพ็กเกจ Ranger ปีใหม่เนี่ยตัวนี้นะครับผมเนี่ยแพ็กเกจ Ranger ปีใหม่นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมถ้าใครซื้อมานะแพ็กเกจ Ranger ปีใหม่นะครับถ้าใครแบบอยากจะให้ผมเปิดให้สามารถทักได้ที่เพจ KojiZ หรือว่า Facebook ส่วนตัวที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็สามารถทักมาได้เลยนะครับก็อยากจะลองเปิดเหมือนกันว่าอยากจะลองเปิดอะว่า KojiZ จะได้พวก มูนเบสบอลหรือว่าบอสซีโอหรือเปล่านะครับผมแต่ว่ามันก็แพงนะถ้าใครแบบอยากจะให้ผมเปิดก็สามารถเปิด ก็สามารถส่งให้ผมเปิดได้นะแต่ส่วนใหญ่เขาคงจะซื้อส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะซื้อแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่กันนะครับผมก็เหมือนเดิมครับใครที่อยากจะให้ผมเปิดแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่ก็สามารถทักได้เหมือนกันครับผมทักที่เพจ KojiZ หรือว่า Facebook ส่วนตัวได้เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าผมว่างก็จะพยายามก็จะ เปิดให้นะครับผม โอเคเนาะ ก็จะว่าเป็นเดือนการเปิดแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่ก็ว่าได้นะครับผม โคจิก็อยากจะเปิดให้คนดูได้มากที่สุดนะ จะหาเวลาว่างมาเปิดให้เลยครับก็ยังรับเรื่อยๆนะครับยังรับการเปิดเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าผมจะคิดว่ามันควรจะพอแล้วแบบนี้นะครับคือตอนนี้ผมคิดว่าผมอยากจะเปิดให้ได้อีกนิดหน่อยนะกันนะครับผมเพราะว่า รู้สึกว่าดวงผมยังไม่หมดอ่ะคือผมรู้สึกได้แค่ว่าดวงของผมเนี่ยมันยังไม่หมดนะฮะ อ่ะลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่า นะครับแต่ก็ต้องสู้ไปนะครับบราวน์นักมายากลฝึกหัดเพิ่งสังเกตนะครับเลเวล215เลยเนี่ยเพิ่งสังเกตจริงๆนะครับบวก15เลยเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดนะฮะ โอเค โอ้โหโอเคฮะก็ เกียร์โหดนะเนี่ยสำหรับทีมนี้นะครับ ID นี้นะครับเฮ้ยเอลซ่าแตกเลยเลยเนี่ยโดนชินโนสุเกะยิงดอกเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ยมันจะโหดไปหรือเปล่าเนี่ยชินโนสุเกะนะฮะ แต่ว่าชินโนสุเกะ ID 5ผมทำไมมันไม่เก่งขนาดนี้วะ <laughs> งงมากเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเรามีธาตุแสงธาตุมืดไว้ช่วยอยู่นะครับแล้วก็ตัว damage 3ธาตุนะ รอบนี้ก็น่าจะสู้ไหวนะครับเพียงแต่ว่า สิ่งที่น่ากลัวของทีมศัตรูก็คือมูนชุดเจลลี่ครับ คือมันเป็นตัวที่ลำนำเนื้อยวนได้ดีมากๆครับผมซึ่งมันอาจจะลำนำเนื้อยวนติดตัวใดตัวหนึ่งของทีมผมก็ได้นะครับอย่างเช่นติดบอสจระเข้อย่างเงี้ยคืออันนี้เลยนะ จังหวะคือชะงักเลยนะครับผมเพราะว่าบอสจระเข้ทีมผมเนี่ยมันถึกมากนะฮะ โอเค มา เจอบราวไฟนะครับผมบราวไฟทีมศัตรูก็ถือว่าถึกมากเลยนะเนี่ย โอ้ผมโดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดนเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะครับก็เลยปล่อยตัวโยมิผิดจังหวะไปนะครับปล่อยไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับทีมนี้คือแบบฮิวเลือดได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ผมเนี่ย จะกลับมา stream บ่อยๆแล้วนะคุณผู้ชมนะครับก็รอได้เลยนะ สำหรับใครที่คิดถึงผมก็สามารถรอได้เลยนะครับ ผมอาจจะ stream 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผม 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะก็ใครที่อยากจะดู stream ผมก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็กลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่ 19 นะครับผมก็มีแผนว่าจะสร้างเร็วๆนี้แล้วแหละนะครับเพราะว่ากลุ่มที่ 18 เนี่ยมันเต็มแล้วเต็มตั้งนานแล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้สร้างกลุ่มที่ 19 สักทีเพราะว่า ไม่มีจังหวะในการสร้างครับ พูดง่ายๆก็คือขี้เกียจสร้างเนี่ย <laughs> คือสร้างบ่อยไปมันก็ไม่ดีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คงจะแบบID 6ผมนะครับหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะว่า ID 6ผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้ ID 6ของผมนะครับก็ได้ทำการขายให้คนอื่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ 5 ID นะครับผมก็คือ ID 1 ID 2 ID 4 ID Arnos แล้วก็ ID ที่ 5 ครับผม ID เกลือผมเองนะ ก็ ในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีการขาย ID ของโคจิอีกครับสำหรับใครที่สนใจซื้อก็ตั้งตารอไว้เลยครับผมผมมีแผนว่าจะขาย ID 4 นะครับประมาณเนี้ยนะครับขาย ID 4 ต่อมาก็อาจจะเป็นขาย ID 2 นะครับผม บอกเลยว่าใครได้ไปก็คุ้มนะผมจะขายในราคาที่พอเหมาะแล้วก็ สามารถปั้นต่อได้แบบว่าอยากจะให้คนอื่นเนี่ยไปปั้นต่อได้ดีนะครับผม คือมันปั้นต่อได้ยาวๆนะเติมอัดเข้าไปคือแป๊บเดียวคือโหดแล้วนะครับ กบอันต้ามีตั้ง80ตัวอีกเนี่ยครับผมแต่ละ ID 2 และ ID 4 ผมเนี่ยมีกบอันต้าทั้งหมด80ตัวทุก2รหัสเลยนะทั้ง2รหัสนะครับ ปั้นตัวเป็นร่าง Ultra Max ได้ตั้ง4ตัวนะครับผม ตัวใหม่ล่าสุดตัว collabo ใหม่ล่าสุดมาแล้วเปิดได้ก็ปั้นเป็นร่าง Hyper Max เอ้ยปั้นเป็นร่าง Ultra Max แล้วก็สลับเป็น Hyper Max ก็ได้เลยนะครับ ผมก็ยังไม่เลิกเล่นเกม LINE Rangers นะครับ เพียงแต่ว่าผมจะ ขายไปเพื่อซื้อเก็บเงินซื้อคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่า ยังไงดีอ่ะคือผมก็เริ่มเบื่อแล้วสำหรับ ID 2 กับ ID 4 ครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ปั้นแล้วนะครับ อยากจะให้คนอื่นไปสานต่อ ซื้อไปแล้วก็เอาไปสานต่อครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับผม แล้วก็อาจจะมีแผนสร้าง ID ใหม่ด้วยนะ พอขาย ID 4 หรือว่า ID 2 ไปนะครับ ก็ ไม่แน่ไม่แน่นะครับผมรอดูได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตรีมินนา บ๊ายบายครับผม